สวัสดีครับก็มาพบกันอีกครั้งกับที่นี่ปูเน่นะครับผมนายทีเควันนี้ผมก็จะมาแนะนำร้านไอศครีมที่มีชื่อเสียงและมีสาขาในทั่วอินเดียนะครับก็คือร้าน Natural นะครับ ข้างหลังผมเลยครับร้านนั้น ที่โด่งดังก็คือจะเป็น ไอติมมะม่วงนะครับมีรูป กับสตรอเบอรี่นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นรูปส่วนข้างๆก็ส่วนมากทุกร้านทุกสาขานะครับก็จะมีทำเป็นโคนนะครับอยู่หน้าร้าน โคนที่นี่จะน่ากินมากครับวิธีการทำเขาก็โคนละ6 รูปีนะครับ ภายในร้านนะครับ
ये वो अलग से रख साइड पे।
ตรงนี้นะครับเราก็จะมีไอติมหลากหลายรสชาติมาก เราจะขอชิมได้นะครับ
तू 3 नंबर से स्टार्ट कर, 3 4।
ก่อนที่เราจะสั่ง ก็จะมีไอติมละมุดครับสตรอเบอรี่หรือมะม่วงช็อกโกแลตครับ แตงโมก็มีครับ แต่พวกละมุดน้อยหนาก็จะเป็นตามฤดูกาลนะครับ ซิกู do you have? Yeah? ซิกู Can I taste? อันนี้เราก็จะชิมกันก่อนได้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ เปลี่ยนอันได้ครับ อร่อยมากครับ ซิกูก็คือละมุดครับ
गाड़ी भी देगा कितना हो जाए।
ในวันนี้ผมก็จะมาสั่งมะม่วงดีกว่าครับถ้ามาอินเดียก็ต้องมากินมะม่วงครับราชามะม่วงอยู่ที่นี่ อันนี้เรามาดูก่อนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้ดูส่วนถ้าเราจะสั่งจริงๆก็ตรงไปที่เคาน์เตอร์ก่อนครับ จ่ายเงินแล้วเอาบิลมาที่นี่ครับ
Papaya, pineapple, choco almond.
Pineapple
Kesar pista, chikoo, malai,
มาไร
mango,
mango
anjeer,
มะม่วงครับ
choco cream, watermelon, peach apricot, butterscotch, coffee walnut, strawberry, guava, choco bite.
Jackfruit นะครับ หรือขนุนครับ เดี๋ยวไอติม
तो दो गया
หอมแล้วที่นี่ครับไอติมเขาจะมีเนื้อสดๆของ เช่น
नंबर डाल के
สตรอเบอรี่ก็จะมีเนื้อสตรอเบอรี่อยู่นะครับ หรือว่า jackfruit ก็คือขนุนก็จะมีเนื้อขนุนอยู่ในไอติมด้วยครับ Jackfruit โคน และ mango
ये जो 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 नया बना है वो वाला आइए दे चलो।
เราก็มาสั่งตรงที่เคาน์เตอร์นะครับ แล้วเราก็ได้รับบิลแล้วค่อยไปยื่นที่ตรงช็อปไอติม ไป38รูปีครับต่อชิ้นครับ ก็คือรวมโคนก็จะ6รูปีนะครับ
एक ऑफर उन्होंने दिया ना उसने
โอเคครับ อันนี้ ก็คือไอติมขนุนนะครับ
एक वापस ले ले कूपन, कप का मार के दे दे और एक कूपन वापस ले ले।
No, I mango with ครับ Yeah ครับ
हेलो, कप में दे दे, एक कूपन वापस दे दे।
โอเคครับนี่ครับโคนที่ทำเองนะครับ จากหน้าร้าน อร่อยมากครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ cup นะครับ 34 รูปีครับ ต่างกัน13 รูปีครับ คือเราจะได้โคนมาแต่โคนเราครับ เราได้ไอติมมาแล้วครับก็เป็นที่นั่งเราก็มานั่งกิน ไอติมที่นี่ก็จะเน้นนมมากนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อผลไม้ผสมอยู่ก็ทำให้เป็นเอกลักษณ์ของเขาครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือโคนทำเองครับ อร่อยมากๆครับ โชคดีนะครับได้มาเจอเจ้าของร้านนะครับ ก็ในเมืองปูเน่นะครับจะมี 12-24 สาขานะครับ ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่เปิดสาขาที่ 4 นะครับ What's your name?
Come on.
Ramon. Thank you so much.
Thank you. I think where are you from?
From Thailand.
Thailand. Oh.
โอเคครับ วันนี้เราก็มาพาท่านผู้ชมมาร้านลิ้มรสไอศครีมของในเมืองอินเดียนะครับ ก็พบกันใหม่โอกาสหน้าครับในที่นี่ปูเน่ครับ สวัสดีครับ